ทุกคน เล่นอันนี้ทุกคน มันสนุกดี ทุกคน วันนี้จะไปปาร์ตี้เพราะว่าเพื่อนเอ่อวันเกิดเพื่อนสองคน ครับ ก็ผมเดินกับเพื่อนตรงนี้ ครับ ต้องเดินประมาณสิบห้านาที เพราะว่าไม่มีรถเมล์ตรงนี้ อยู่ในปาร์ตี้รุ่นพี่เอาอันนี้เสื้อให้ ครับ
ทุกคนวันนี้ทักทายกันกับครัวคุณ Somboon Ann Family เนาะทุกคน เอ่อวันนี้จะทำวันนี้ทำแล้วคือลัดขั้นตอนมาเลยนะทุกคนวันนี้ก็คือเราทำบ่อยมากแล้วเนาะก็เลยวันนี้ก็ให้ดู <laughs> ขั้นตอนจะจะจบแล้วนะสปาเกตตี้ซีฟู้ดจะมีหอยกับกุ้งจ้ะทุกคนอันนี้ปรุงรสเรียบร้อยสปาเกตตี้อยู่นี่เนาะจ้ะทุกคนจ้ะโอเค วันนี้ก็กินข้าวกับแมทธิวสองคน เดี๋ยวจะแบ่ง <laughs> แบ่งคลุกจ้ะทุกคนจ๋าแบ่งคลุกเพราะปกติจะใส่สปาเกตตี้ลงไปในกระทะเลยเนาะก็วันนี้ก็จะแบ่งคลุกก่อนจ้ะขั้นตอนนี้คืออเล็กเขากลับมากินข้าวดึกๆอะทุกคน
อืม ดึกดึก
เออเราก็จะแบ่งเดี๋ยวให้ลูกไว้คลุกเองไม่งั้นจะจืดชืดซะหมด นี่ประมาณนี้จ้ะ ไว้ให้เล็กเนาะ
อืม
เส้นก็จะแบ่งเหมือนกัน อันนี้คือแบ่งห่อ
แบ่งห่อ
จะแบ่งใส่ถ้วยไว้ให้อเล็ก ไปกิน อ่ะ ประมาณนี้ อันนี้ก็จะตักห่อให้อเล็ก กุ้งหนึ่งตัวแล้ว กุ้งสองตัว หอย สักสองสามตัว ได้ไหม โอเคเนาะ ก็ซอส โอ้ยอิ่มบดอกนี่ พ่อกับเขียบนี่
อิ่ม อิ่ม
เดี๋ยวไปเอาเส้นให้หมดก่อนเสียดายมัน
เอาเส้นออกให้หมด
คลุกไว้ให้พ่อเลย
อืม
แต่พ่อก็มากินทีหลังอ่ะ
อืม
อืม โอเคจ้ะส่วนอันนี้เป็นพะโล้ของเรานะจ๊ะ ใส่ผักชีเลย เรากินกับน้ำพริกกะปิเหมือนเดิมอุ้ยเอาข้าวอุ่นให้แม่หน่อยสิลูกแม่มันมีข้าวเย็นอ่ะแม่ไม่ได้หุงข้าวอ่ะลูก ตักตักใหม่ครับ ครับ พะโล้จ้าทุกคน ส่วนอันนี้ไว้ให้พ่อ ส่วนนี้ของแมทธิวแบ่งกันเรียบร้อยจ้าทุกคนจ้า
ว้าว สวัสดีทุกคนสบายดีไหมผมสบายดี
สบายดีหลี
อ๋อไม่สบาย
<laughs> มันเป็นคำติดปากไงมันต้องพูดแบบนั้นใช่ไหม
วันนี้ทุกคน
โอ้โหปฏิโทโอ้โห คือสิกินหลายแท้
สวย สวยมาก
อืมกินครับ
ถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปก่อน <laughs> เอาไปให้เพื่อนเหรอ <laughs> โอ้ยทุกคนนี่ จังหวะที่เพิ่นถ่ายรูปให้เพิ่นถ่ายรูปก่อนจ้าเพิ่นส่งไปให้หมู่เนาะ
Jag tror jag måste
ของข่อยมีไอ้กะหล่ำกะหล่ำหัวอ่อนมาเร็วจังปีนี้ กะหล่ำหัวอ่อน ข่อยก็ลวกเนาะจ้ะ กินกับน้ำพริกกะปิไข่พะโล้จ้ะอันนี้ก็สิตักใส่ถ้วยนี่เนาะจ้ะ
ทุกคน
ดูเข่าว้ายลูกไส้เอาเข่าให้หลายจนว่า โอเคกินครับลูก
น้ำผลไม้ก็มี
เออ น้ำผลไม้ ตั้งไว้บนผ้าครับเพราะมันเย็นเออเพราะว่าเดี๋ยวโต๊ะเราจะไอ้นี่
อร่อยจะตาย
น้ำจะซึม อืม ครับ เป็นจะได
อือหือ
อือหืออีกแล้ว
อร่อย
อร่อย ตอนนี้ติดใจเส้นเส้นแบบนี้แล้วเนาะ
อืม
เส้นแบบนี้ก็ พ่อส่วนมากพ่อจะเออทำห่อข้าว เออ
กุ้ง
กุ้ง
อร่อย
กุ้งก็อร่อย อือฮะ
อืม
คักนี่
อร่อยจริงมันนี่
อืม อร่อยจริงวันนี้วะ หรือเราไม่ได้กินหลายวัน
อืมใช่
หรืออยากแบบว่า อืม อ่ะอยากกินแบบเปรี้ยวๆหน่อยเพราะว่าไม่สบาย
อืม
เออ โอ้โห เคี้ยวบ้างเถอะลูก
อืม
เอิญแม่อีเขียววะ ทักทายทุกคนเด้อสวัสดีสวัสดีกินข้าวแลงจ้ะฮันละก็ตามที่เห็นจ้ะก็น้ำพริกกะปิ จริงๆก็อันนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา
อันนี้ไม่ใช่ไม่กินครับอันนี้เป็นกุ้งใช่ไหม
มีกุ้งด้วย
อืมไม่ใช่ไม่กินอันนี้
เหรอ
อืมชิมแล้วมัน
เหรอ นี่มาดูนี่ พะโล้ของเราหมูสามชั้นแบบนุ่มๆเลยหั่นใหญ่ๆแบบนี้เลยทุกคนดู
อืม
อื้อหือ
วันนี้แมทธิวถามแม่ว่าแม่จะทำอะไรกิน
ว่า เออ
แม่บอกว่าไข่สีน้ำตาลสีสี
ไข่ไข่สีน้ำตาล
สีน้ำตาลแม่ก็รู้ว่าแม่จะทำไข่พะโล้
เหรอก็เลยแบบว่าไม่กินดีกว่า
อืม อืม
<laughs> เพิ่นเพิ่นบ่มักไข่อันนี้ อืมแบบ วันนี้มี กระหล่ำปีด้วย
อืม
ทุกคนจะเห็นจะเห็น จะเห็นเราแบบทำทำอาหารแต่ละครั้งนี่ก็คือแบบไม่กี่อย่าง ทุกคนจะรู้เลยว่าเราทำแค่หนึ่งถึงสองอย่าง ไม่เกินสามอย่าง เพราะว่าอยากให้เอ่ออยากให้เราได้กินอาหารที่เหมือนกันเนาะแมทธิวเนาะ
อืม
แม่ก็จะทำแบบว่าถ้าแบบไม่มีแบบมื้อพิเศษอย่างเงี้ย หมายถึงพิเศษเนี่ยของแม่เนี่ยพิเศษนะก็คือวันนี้แม่ไม่อยากกินสปาเกตตี้ใช่ไหม
อืม
แม่ก็ทำอาหารของแม่
ใช่
แต่อาหารเนี่ยมันต้องไม่เกินแบบว่าสองสามสี่ที่วางบนโต๊ะอย่างเงี้ย
ใช่
แล้วก็กินกันสี่คนคือพยายามจะไม่ทำแบบนั้นอยากให้ลูกแบบได้กินอะไรที่เหมือนกันให้เขาได้ลองอะไรที่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืม อืม
ก็จะทำแบบทีเยอะๆเลยเหมือนอย่างเงี้ย
อืม
เหมือนอย่างนี้กินสามคนแล้วก็ห่อหนึ่งคนเพราะว่าแม่ก็ไม่รู้ว่าพ่อเขาจะห่อหรือเปล่าใช่ไหมเออก็บางทีเขาก็มีอาหารที่ที่ทำงานไงพ่ออ่ะเออเขาก็มีอาหารมีอาหารกินใช่ไหม
อืม
ของแมทธิวแล้วก็ของอเล็กของอเล็กนี่คือต้องกลับมากินแล้วก็ห่อก็คือทำเผื่อแบบนี้ไงทุกทุกคนหนึ่งอย่างก็ทำเยอะๆไปเลยเนาะแมทเนาะ
อืม
อาหารของแม่แต่ละวันก็จะไม่แบบสองสามสี่อย่างขึ้นไปอย่างเงี้ยคือ ไม่อยากให้ลูกเลือกกินเยอะอะเลือกเท่าที่แม่ทำอย่างเงี้ยเนาะแล้วกินได้ทุกคนเนาะแมทเนาะ
ใช่
เออแล้วอย่างเงี้ยเขาทำทำทีเยอะๆก็ทั้งกินทั้งห่อทุกคนนั่นแหละ
อืม
ก็อยากให้ลูกแบบ ถ้าถึงเวลาแบบคับขันอย่างเงี้ยลูกต้องกินในสิ่งที่มันมีอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
เออ นั่นแหละ อืม หอย <laughs>
อ๋อ
น้ำพริกกะปิแม่อร่อยนะ ไม่กิน <laughs>
อืม วางนี้ได้ไหม
วางครับวางเลย กินกระหล่ำดิตัวเองกระหล่ำลวกตัวเองกินนี่ มันเป็นผักวันนี้กินเลย อืม กระหล่ำลวก
อ๋อ
หวานกรอบเนาะ
อืม
อืม
ได้ยินไหม
อืมสองแม่ลูกกับเปลี่ยนกันท่าอยู่นี่แหละจ้ะ บางทีก็ขี้เกียจตั้ง เอ่อขากล้องไงทุกคน บางคนก็บอกตั้งขากล้องหน่อยแม่ นี่ขากงขากล่องยังข่อยกะมีเมดเลยพี่น้องเอ้ยแต่บอกเราก็บอกอีกเนาะบางคนก็ชอบติไงทุกคน เออ บางทีเราก็อยากแบบใช้มือในการถ่ายอะไรอย่างเงี้ยขากล้องขากล้องข่อยกะมีจ้าข่อยกะมีครบสุยางนั่นแหละแต่ว่าบางเทือแบบ อยากแบบว่า นั่งกันแค่สองคนอะเนาะ ก็แบบว่าไม่ได้รีบอะไรในอาหารอาหารค่ำอะไรอย่างเงี้ย เราก็เปลี่ยนกันถ่ายได้ก็ได้แบบเออ เห็นหน้าแมทธิวมั่งเห็นหน้าแม่มั่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อืม นั่นแหละ กินหมดไหมอะ เยอะมาก
ดูก่อน
<laughs> อืม
อืม กินไม่หยุด
กินไม่หยุด <laughs> กินเลย กินให้อิ่ม
อืม
แมทธิวบอกวันนี้อร่อย
อืม นี่อร่อยจริง
<laughs> เหรอ หรือว่าแมทธิวกินอร่อย
ทั้งสอง
ทั้งสอง
ตัวมันเล็ก
ค่ะ ตัวมันเล็กเหรอมันหดไง <laughs> หอยมันหดแต่ลูก อืม
อืมสด
อืม แมทธิวอยากกินส้มตำอีกแล้ว
อืม
แต่ว่าแมทธิวแม่ยังไม่อยากให้กินปลาร้าเพราะว่า อ่าตัวเองยังเจ็บคออยู่
อืม
อืม รอก่อน มีมะละกออยู่มะละกอเขียวอ่ะ อืม
รออีกสองวัน
รออีกสองวัน
เดี๋ยวแมทธิวสบาย
เหรอ แต่จะได้กินกินกับอะไรดีอะไก่ย่างเหรอ
อืม
อืม <laughs> มันติดใจวันนั้นไงใช่ไหม อืม
ปนปลาทู
ปนปลาทูมันบ่มีปลาทูลูก
อ๋อ
อืม <laughs>
ปนปลานิ่น
ปนปลานิล
ใช่ปนปลานิ่นอะไรปนปลาตู
กิน แล้วตัวเองพูดปนปลาทูทำไมล่ะ
ปลาทู
ปลาทู
ปนปลานิ่น
อืมพูดเสียงดังหน่อยตัวเองไม่ได้ยินนะ
อ้าวขอ
คอ
ขอมันก็พูด
<laughs> คอมันก็พูดไม่ออกใช่ไหม
อืม
อืม ค่ะ ปนปลานิล
อืมใช่ ปนปลาทูมาจากไหน
ปน มาจากไหนอะ <laughs> ปนปลาทูสิอร่อย
อันนั้นอร่อยกว่า
ปลาทูสิแม่ชอบปลาทู
อ้าว
<laughs> แต่ว่ามันหาปลาทูไม่ได้ไงมันเลยมีปลานิลไง
อืมปนปลานิล
เออ
ปนปลานิล
เออ
อืม ผักชีลาว
ผักชีลาว ม้วนม้วนแล้วก็จิ้มใช่ไหม
อืม
ม้วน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 แล้วก็คุย
อืม
อืม
มวนมวนแล้วก็
คุย
คุย
เออภาษาอีสานจ้ะ
อืม
เออ
ดีว่ะ
ดีจ้ะ คักนี่ ตะกี้คุยยังไม่ได้กินไง ก็เลย <laughs> อืม
อิหลีบอก อร่อยไหม
อืม มันเข้ากันดีเนาะ
อืม
กับน้ำพริกกะปิอ่ะ ไข่พะโล้อ่ะทุกคน
น้ำ น้ำพริกกะปิ
อืม อืม
กรอบอีหลีอะ
หืม
กรอบอีหลี
อืม ฝนตกทั้งวัน
มันตกปอต้นแม่ไป
ไปตก ไปข้างนอกอะตก มันไม่ได้ตกแบบนี้ มันตกโปรยโปรย
โปรยโปรย
อืม อืมอร่อยมาก
อืม
อันนี้ซื้อร้านแขกนะ มาเร็วมากปีนี้ปกติ อืมใกล้ใกล้ summer ถึงจะได้กิน กะหล่ำหัวอ่อน
หัวอ่อน
อืม อืม
อืมกรอบ กรอบอีหลี
แมทธิวเป็นคนที่ไม่กินกะหล่ำดิบ
อืม
แต่เราไม่ค่อยได้กินกะหล่ำทุกคนเพราะว่ากะหล่ำพวกเนี้ย มันจะมาปีละครั้งกะหล่ำหัวนิ่มเนี่ยมาปีละครั้ง กะหล่ำหัวแข็งกินไม่อร่อยทำอะไรก็ไม่อร่อยที่แบบโฮต สตู
อืม
แม่ไม่เคยซื้อเนาะอย่างนั้นเนาะ
ไม่
เพราะว่ามันไม่อร่อย
อืม
ฟชัดหมูอ่ะ
หมู
<laughs>
Står
Kommer upp eller? Skriver frukost på hotell.
Jag vet inte, det står inte. Det står bara att frukost ingår i priset.
Nej, men vi kan köpa ju biljetter in.
Jag vet inte.
Det kommer ikke upp.
Nej.
Mm-hmm.
Ja, här. Väldigt bra frukost kan köpas till, till på boendet för tvåhundratjugoåtta kronor.
tvåhundra.
tjugoåtta kronor.
Så billig?
Per person och natt.
Men jag tror att det var kostat tusenlapp.
Tror jag också. Väldigt bra frukost kan köpas till på boendet för tvåhundratjugoåtta kronor per person och natt.
Per person och natt var betyder?
Om man är en person, om man är där en natt, då är det tvåhundratjugoåtta kronor. Två natt, då är det tvåhundratjugoåtta gånger två.
Ah, det är billigt. Ja, det är billigt.
Det är billigt.
Ja, men, men jag menar vi, vi eh, drop in.
Ja.
Kanske kostar mer.
Kanske.
För det vi bor inte där.
Mm.
อ๋อ มันก็ kostar mer än det var. โอเคจ้ะทุกคนอิ่มเบิดลูกชายข่อยกินหมดพี่น้องเอ้ยขนาดว่าบ่สำบายได้แม่ดูแลอย่างดีลูกชายล่ะคักแน่จ้ะดูแลซ้ำๆกันจ้ะทุกคนจ้ะนั่นล่ะทุกคน อิ่มแล้วยังลูก
อิ่ม
อิ่มนะ
อิ่ม
โอเคจ้าพอกันไหมเนาะจ้ะทุกคนจ้าสำบายดีสวัสดีบ๊ายบายจ้ะ